ละครชีวิตรัก แวมไพร์รอรักตอนที่เก้า จากความเดิมตอนที่แล้ว เอลิเซียได้เจอกับแพรพลอยอีกครั้งที่โรงเรียน แต่แพรพลอยมีอาการกลัวเธอและยังบอกด้วยว่าเธอดูดเลือดของแพรพลอยไป แต่เอลิเซียไม่ยอมเชื่อ ส่วนทางด้านผู้หมวดเพทายก็กำลังงงหนัก เพราะข้างศพคดีที่เขาทำงานอยู่ เจอเส้นผมคน แต่ผลตรวจ ดี เอ็น เอ กลับออกมาว่าไม่มีรหัสพันธุกรรมเหมือนมนุษย์คนใดเลย หมอแน่ใจเหรอครับว่า ดี เอ็น เอ นี้ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ คน ใช่ค่ะ ดี เอ็น เอ เนี่ยไม่มีส่วนไหนที่บอกว่าเป็นคน แต่เส้นผมเป็นของมนุษย์แน่นอน จะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ ผมคนแต่ไม่มีรหัสพันธุกรรมคน หมอเองก็งงค่ะ ตอนนี้ทางเราจะส่งตรวจเพิ่มอีกสามแห่ง เพื่อยืนยันผลนะคะ ชายหนุ่มหนักใจและแปลกใจว่านี่มันเรื่องอะไรกัน หลังเลิกงาน เขาแวะซื้อของไปฝากน้องสาวที่แผลยังไม่หายดี เจอกับเอลิเซียจึงตรงเข้าไปทัก เอลี่ หายโกรธพี่หรือยัง ยังค่ะ จะหายก็ต่อเมื่อ พี่เพทายเลิกเป็นพี่ชายของแพรพลอยก่อน เฮ้ย ใครมันจะเลิกเป็นพี่น้องกันได้ล่ะเอลี่ อย่ามาโกรธพี่สิ พี่ไม่เคยทำอะไรเอลี่เลยนะ เอลี่จะทะเลาะอะไรกับแพรมันไม่ได้เกี่ยวกับพี่เลย ก็ได้ค่ะ เอลี่ไม่โกรธก็ได้ ขอบคุณมากครับ แล้วนี่เอลี่จะไปไหนเหรอ มาซื้ออะไร ว่าจะไปซื้อสร้อยข้อมือเส้นใหม่ค่ะ เอลี่ทำอันเก่าตกที่ไหนก็ไม่รู้ อุ๊ย สร้อยข้อมือที่มือพี่เหมือนของเอลี่เลยค่ะ เหมือนมากเลยเหรอ ใช่ค่ะ พี่เก็บได้ของเอลี่ไหมเนี่ย เหมือนกันเปียบเลย ใช่จ้ะ พี่เก็บได้แถวแถวสวนสาธารณะ สงสัยจะเป็นของเอลี่ งั้นพี่คืนให้นะ ชายหนุ่มคืนสร้อยข้อมือให้ แต่สมองขบคิด รอยแผลของแพรพลอย เส้นผมที่สีเหมือนผมของเอลี่ และสร้อยคอนี่ มันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ว่าแล้วเพทายก็ขอให้แพรพลอยไปเอาเส้นผมของเอลิเซียมาให้ แม้จะแปลกใจ แต่แพรพลอยก็ยอมทำตาม วันนี้เธอยอมญาติดีกับเอลิเซีย เอลี่ ไปกินข้าวกันไหม ฮะ เธอชวนฉันกินข้าวเหรอ เป็นไปได้ยังไง ก็ใช่นะสิ ทำไม เราสองคนจะญาติดีกันไม่ได้เลยเหรอ หรือว่าเธอไม่อยากญาติดีกับฉัน อยากสิ ใครจะอยากทะเลาะกับมาเฟียอย่างเธอล่ะ <laughs> ใครเป็นมาเฟียกันแน่ อย่างน้อยฉันก็ไม่เคยกัดใคร เอ๊ะ เอลี่ มีอะไรติดผมเธอก็ไม่รู้ เดี๋ยวฉันเอาออกให้นะ แมลง โอ๊ย เธอดึงผมฉันทำไมแพร เจอผมงอกน่ะ ก็เลยเอาออกให้ ไปกันเถอะ แล้วแพรพลอยก็เอาเส้นผมที่ดึงมาจากหัวของเอลิเซียมาให้พี่ชาย ถามจริงๆเถอะค่ะ พี่เพทายให้แพรไปเอาเส้นผมของยายเอลิเซียมาให้ทำไม เอาเถอะน่า เดี๋ยวก็รู้เอง นี่พี่กำลังสงสัยเอลี่เหมือนที่แพรสงสัยใช่ไหมคะ ใช่ แต่พี่คงต้องหาคำตอบก่อน ว่ามันคืออะไรกันแน่ ดีค่ะ คราวนี้คนจะได้รู้กันสักทีว่าแพรไม่ได้โกหก หญิงสาวยิ้มพอใจ มั่นใจว่าเอลิเซียต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน เธอตาไม่ฝาด มันมีเขี้ยวงอกออกมาเหมือนแวมไพร์ เพทายนัดเจอกับเอลิเซีย เขามารับเธอเพื่อจะรับไปกินข้าว แต่ระหว่างทางโดนผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งไล่ล่า เขาจึงรีบขับรถหนี ใครคะพี่เพทาย ใครตามเรามา ไอเสียรพี มันเป็นเจ้าพ่อขายยา มันต้องการกำจัดพี่ แล้วเราจะหนีไปทางไหนได้ล่ะคะ มันตามกันมาตั้งหลายคน พี่คงต้องขับรถไปเฉยๆก่อน แล้วชายหนุ่มก็ขับรถหนี แต่ระหว่างทางน้ำมันหมดจึงจำต้องพาเอลิเซียหนีเข้าไปในป่า เพราะพวกมันมากันหลายคนและอาวุธครบมือ หญิงสาวกับเขาจึงหนีผู้ร้ายกันอยู่ในป่า เหนื่อยไหมเอลี่ เหนื่อยค่ะ แต่เอลี่กลัวมากกว่า ป่านนี้คุณยายคงตกใจที่เอลี่หายไป พี่จะพาเอลี่กลับอย่างปลอดภัย แถวนี้มีถ้ำเก่าๆอยู่ เราไปพักข้างในกันก่อนแล้วกัน ปลอดภัยแล้วเราค่อยกลับ ว่าแล้วชายหนุ่มก็พาตัวเอลิเซียเข้ามาพักในป่า แต่พวกโจรมันก็ยังตามเข้ามาจนได้ คิดว่าจะหนีข้าพ้นเหรอวะ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกต้องการอะไร ต้องการชีวิตแกไง ไอ้ผู้หมวดหน้าโง่ ให้เงินปิดคดีแล้วก็ไม่เอา ฝันไปเถอะ แล้วเพทายกับโจรร้ายก็ต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่เพราะความเหนื่อยจากการเดินทางเข้าป่าและไม่มีอาวุธ ชายหนุ่มจึงถูกพวกมันจัดการ เอลิเซียเห็นแบบนั้นจึงกลายร่างเป็นแวมไพร์ต่อหน้าต่อตาเพทาย หญิงสาวทำร้ายโจรและดูดเลือดมันจนตาย ท่ามกลางความตกใจของเพทาย เอลี่ นี่เธอเป็นแวมไพร์จริงๆเหรอเนี่ย เอลิเซียจัดการกับโจรร้าย แล้วเธอก็หมดสติไป พอฟื้นขึ้นมาก็ทำหน้างงๆ เช้าแล้วล่ะคะ มีอะไรไหมคะ ทำไมพี่เพทายทำหน้าแปลกๆ เอลี่จำอะไรไม่ได้เลยเหรอ จำได้สิคะ จำได้ว่าเราหนีโจรมา จริงด้วย พี่ต่อสู้กับมัน แต่มันไปแล้ว แสดงว่าพี่ชนะใช่ไหมคะ เอลี่ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมจำไม่ได้ ชายหนุ่มถอนหายใจ แล้วจึงตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้เธอฟังจนจบ ท่ามกลางความตกใจของเอลิเซีย ไม่จริง พี่เพทายโกหก พี่พูดความจริงเอลี่ แต่พี่ไม่กลัวหรอก พี่รู้ว่าเอลี่เป็นคนดี แต่เอลี่กลัวค่ะ กลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นแวมไพร์อย่างถาวร เอลี่ลองนึกดูหน่อยสิ ว่าเริ่มมีความผิดปกติตั้งแต่เมื่อไหร่ เอลี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ว่าความผิดปกติที่ที่พี่ว่ามันหมายถึงอะไร แต่เอลี่รู้สึกว่ามันเริ่มต้นขึ้นหลังวันเกิดอายุสิบแปดปี แม่มีของขวัญมาให้เอลี่ ข้างในเป็นสร้อยสร้อยแปลกๆ แบบที่อยู่บนคอของเอลี่ หลังจากนั้นเอลี่ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิม ชายหนุ่มมองเธอที่กำลังนั่งร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวอย่างสงสาร แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเธออย่างไร จบไปแล้วนะคะสำหรับแวมไพร์รอรักตอนที่เก้าค่ะ เรื่องนี้ก็ดำเนินมาถึงตอนที่เก้าแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าเอลลี่จะต้องกลายเป็นแวมไพร์ไปตลอดชีวิตหรือเปล่า แล้วเพทายจะรักผู้หญิงที่กลายเป็นแวมไพร์ได้จริงไหม ติดตามชมเร็วๆนี้ค่ะ